แอปที่อยู่ใน Google Play Store ของ Android ทั้งหลายเนี่ยปลอดภัยจริงไหม คือเป็นคำถามที่หลายคนถามเพราะว่าทุกวันนี้มีมิจฉาชีพเยอะนะ ทีนี้ต้องตอบอย่างนี้ก่อนครับว่าถามว่า Google Play Store นะครับปลอดภัยไหมก็ปลอดภัย แต่พี่เอกต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับ 100%ขนาดนั้น แต่ปลอดภัยกว่าโหลดแอปข้างนอกอยู่แล้ว ความจริงมันเป็นอย่างนี้สิ่งที่ Play Store ปลอดภัยกว่าโหลดแอปข้างนอกนะ อย่างแรกก็คือ Google Play Store เนี่ยมันมี Google Play Protect นะครับ พูดง่ายๆคือว่าใครที่จะอัปโหลดแอปตัวเองเนี่ยลงไปใน Google Play Store เนี่ยมันจะมีการตรวจสอบผ่าน AI ต่างๆ สแกน malware หรืออะไรที่ไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆนะอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้แอปที่อยู่ใน Google Play Store นะครับก็ปลอดภัยกว่า ถ้ามันสแกนแล้วมันเจอแอปที่อันตรายมันก็จะมีการถอนการติดตั้งทันที แล้วอย่างที่ 2 คือแอปที่อยู่ใน Google Play Store เนี่ยมันจะมีการให้เรตติ้งแล้วก็มีการรีวิว พูดง่ายๆคือผู้บริโภคสามารถที่จะให้เรตติ้งแล้วก็รีวิวได้ มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะดูเป็นหลักในการที่จะโหลดหรือไม่โหลดได้ อย่างที่ 3 ก็คือนโยบายของ Google Play Store เนี่ยมีการตรวจค่อนข้างเข้มข้นกว่า เหมือนกับนักพัฒนาแอปเนี่ยต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตน ต้องถูกต้องมีลิขสิทธิ์ถูกต้องขอลิขสิทธิ์อย่างเรียบร้อยอะไรเงี้ยครับแต่นี่คำถามคือแล้วทำไมยังมีแอปอันตรายอันตรายเนี่ยหลุดเข้าไปใน Google Play Store อย่างแรกบอกเลยว่ามิจฉาชีพมันเก่งขึ้น <laughs> เก่งขึ้นเยอะเลย เอาง่ายๆคือว่ามันก็จะหาวิธีครับไอ้พวกมิจฉาชีพก็จะหาวิธีที่จะเอาแอปของตัวเองเนี่ยที่อันตรายเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้น เพราะว่าคนจะเข้าใจว่ามันปลอดภัยไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Google Play Protect อ่ะมันก็ยังไม่ได้เทพขนาดนั้นครับ พูดง่ายๆคือว่ามันก็ยังไม่ได้ตรวจสอบที่ 100% ได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรานะคนใช้งานเนี่ยต้องระวังเนี่ยก็ต้องสังเกตเอา ก่อนที่เราจะโหลดแอปใน Google Play Store นะให้เราสังเกตอย่างนี้ อย่างแรกคือสังเกตดาวก่อนครับทุกคน ถ้าดาวน้อยๆอย่าไปโหลดโหลดที่ดาวเยอะๆ อันที่ 2 คือดูรีวิวลองก็ลองอ่านรีวิวก่อนครับก่อนที่จะกดโหลดนะอ่านก่อนแล้วก็ลองดูอันล่าสุดเนี่ยว่ามันเป็นยังไงหมายความว่ารีวิวล่าสุดนะครับแล้วก็อันถัดมาให้เข้าไปดูตรงผู้พัฒนาแอปนั้นมันจะต้องเป็นแบรนด์ดังๆ อย่างเช่น Adobe Microsoft Google อะไรเงี้ยก็คือเป็นผู้พัฒนาที่เรารู้จักที่น่าเชื่อถือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลองทำก็คือลองค้นหาชื่อแอปนั้นใน Google ก่อนครับแล้วก็ลองดูอีกทีก่อนที่เราจะโหลดแอปที่เราไม่รู้จักใน Google Play Store ให้เราดูประมาณนี้